สวัสดีครับพบกับช่อง T ded number 8 ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะมาวิเคราะห์บอล ลีก เดอซ์ ดิฌงพบกับ โซโชเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ซึ่งในเกมนี้ดิชงปีที่แล้วในลีกเอิงผลงานหายนะที่ที่พวกเขารั้งท้ายในตารางคะแนนแข่ง สามสิบแปด ชนะ สี่ เสมอ เก้า แพ้ ยี่สิบห้า ได้ ยี่สิบห้า เสีย เจ็ดสิบสาม แต้ม ยี่สิบเอ็ด มาซัมเมอร์มีการเสริมทัพคึกคักได้ตัวระดับลีกเอิงมาหลายตัวอาทิ เรเน ตาโอเล่ ดาเมียน คงเกร ด้านโซโชอันดับดีทีเดียวเมื่อเทียบกับปีก่อนๆที่ที่พวกเขาจบที่อันดับ เจ็ด แข่ง สามสิบแปด ชนะ สิบหก เสมอ สิบสี่ แพ้ แปด ได้ หกสิบสี่ เสีย สี่สิบสาม แต้ม มาปีนี้น่าสนใจตรงที่เกมรุกปรับโฉมอย่างมากตัวจริงเมื่อปีที่แล้วย้ายออกไป บางรายหมดสัญญายืมดูรายชื่อหน้ากระดาษเป็นดิชงที่ดูดีกว่าเยอะ อย่างไรก็ตาม ฟอร์มทั้งในอุ่นเครื่องและผลงานปีก่อนเป็นโซโชที่ดูดีกว่าที่น่าสนใจคู่นี้เจอกันในนัดอุ่นเครื่องที่ที่โซโชชนะมาแล้วถ้าจะย้ำชัยได้อีกก็ไม่น่าแปลกผลบอลที่คาดโซโชชนะ สองประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง T ded number 8 ด้วยนะครับ